ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด หนึ่งกรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่หนึ่ง กรกฎาคม เจ้านี้ก็ฝากมาสูตรล่างตัวเดียว ฝากมาเจ็ดตัวเดียวฝากมาเจ็ดหนึ่งตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมาสาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ด ตัวเดียว ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่างตัวเดียว ก็ฝากมาดับห้าดับห้าตัวเดียว ก็เป็นแนวทาง ดับล่าง สิบหน่วยล่าง ต่อมาครับเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ของมนุษย์ล่าฝัน ชุดสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาแปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ฝากมาสามชุดเป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ เหลือแค่ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า จากเด่นและก็ดับเหลือศูนย์เจ็ดเก้าชุดเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง หวยเดวา ฝากมา เก้ากับเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสอง แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่ง ต่อมาครับเจ้านี้ครับนะ โคนพี่พรฝากมา ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วเด่นล่างสามตัว ฝากมาเก้า สาม เจ็ดผ่านสาม เก้า สาม เจ็ดผ่านสาม สิบล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาครับเจ้านี้รวม รวมชนหน่วย บนเจ้าสุบาโชค กับเจ้า ปินมี่ ก็ฝากมาชนที่หนึ่งสองหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ชนที่หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาครับสิบบนชน ทุกทีฝากมาร้อยชน ร้อยบนชนที่หนึ่งหกเก้าสามศูนย์แปด หนึ่งหกเก้าสามศูนย์แปด ใบนี้ก็เป็นแนวทางชน ร้อยบนเจ้าโคนบนฟ้ากับเจ้าโซบาโชต สองเจ้านี้ชน ต่อมาสิบบนชนจากสามแนวทาง รูจิเลขแล้วก็เจ้าปินมี่กับเจ้าสุบาโชค สามเจ้านี้รวมชนสองสี่ห้าหกเจ็ด สองสี่ห้าหกเจ็ด สิบบนชนสองท่าน สามแปดเก้าหนึ่ง ไม่ชนเลยศูนย์ต่อมาครับเจ้านี้ ก็ ฝากมาแนวทางชุดสองตัวล่างเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามหนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้า สามห้าเก้าหก ศูนย์หกสามหก ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ต่อมาครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของโฉมกอกิติ สรุปโบนเก้าสี่หนึ่งห้าสี่ศูนย์ สี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ฟังมาโคสี่หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์ แปดสี่ศูนย์ ต่อมาครับเจ้านี้ครับ คนใจรักฝากมาแนวทางเจ็ดเก้าสองห้าหนึ่งเจ็ด เก้าสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้าแปด คู่สองตัวสองเก้าหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเก้า ห้าหนึ่งห้าแปดเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์สอง คนใจรัก ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน มนุษย์ล่าฝันฝากมา ชุดเดียวสามตัวเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกเน้นตรง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้ นาน เจ้านานฝากมาชุดตรองตดสามตัว ศูนย์แปดหกศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ห้าแปด สองห้าแปดสองห้าเจ็ด สองห้าศูนย์ แปดห้าหกเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าศูนย์สองเจ็ดหก ฝากมาสิบชุดต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน แนวทางสองตัวบนห้าสองแปดหกแปดเจ็ด แปดห้าแปดศูนย์ ห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ สองหกศูนย์หกการเจ็ดหกเจ็ดเก้า นานก็ฝากมาเป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ สิบล่างสองตัว เจ้านี้ก็ฝากมาหกห้าหกห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ อดีตที่แล้วฝากมาสามสอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทาง คู่ล่างสองสี่ สองห้าสองเก้าสองหนึ่ง สี่ห้าสี่สาม สี่เก้าสี่หนึ่ง การเก้าห้าสองสอง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย